ข่าวด่วนครับทุกคน บอสโจเตรียมทำเพลงใหม่ เตรียมทำโชว์ใหม่ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังจะได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อด้วยนะครับ โอ้โหทุกคนพูดไปขนลุกไปนะครับ นี่คือข้อความที่บอสโจได้โพสต์ลงเอาไว้ครับ ที่แฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดครับทุกคนนี่ครับทุกคนพ่อโจไม่ต้องบอกรักอุ๋งอิ๋งทุกวันครับ แต่นี่คือสิ่งที่พ่อทำเพื่อลูกจริงๆ นั่นก็คือสร้างสรรค์ผลงานให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านนะครับ หนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดได้โพสต์ข้อความเนี่ยเอาไว้บอกว่าแบ้น้อยสิเต้ยเสดิร์ดเร็วๆนี้พ่อโจเตรียมวางงานเพลงใหม่ต้อนรับฤดูกาลใหม่สดใสกว่าเดิมทั้งผลงานเพลงและด้านหน้าเวทีและเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ซึ่งนั่นก็แปลว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อครับทุกคน เราจะได้ฟังเสียงร้องของอุ๋งอิ๋งในโรงภาพยนตร์ครับ และอีกหนึ่งอย่างที่พ่อโจจะทำเพื่อลูกสาวนั่นก็คือ เตรียมแผนทำเพลงใหม่ให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพื่อต้อนรับฤดูกาลใหม่ครับ โอ้โห ทุกคนอย่างที่บอกนะครับ นี่คือสิ่งที่พ่อโจทำเพื่อลูกสาวจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเราได้ฟังกันแน่นอนในฤดูกาลหน้าครับ อย่างทีมอิ่มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้เสมอครับว่านี่คือผู้บริหารสมองเพชร ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยคิดถึงไปก่อน อุ๋งอิ๋งทิ้งช่วงออกเพลงไปก่อน แต่จะมาบุ้มเดียวนะครับ ในวันเปิดฤดูกาลนี้เลยครับทุกคนที่พ่อโจเนี่ยเตรียมต้อนรับฤดูกาลใหม่ นั่นก็คือจะทำเพลงให้กับลูกสาวครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะได้ฟังเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเร็วๆนี้แน่นอน เอฟ ซี แฟนคลับบอกว่าโอ้โหฉันวางโทรศัพท์เอาไว้หลายเดือนแล้วเพื่อที่จะแบบจะมาปั่นวิวให้กับลูกสาว และตอนนี้แหละครับทุกคนเตรียมเลยใครที่กำลังคันมืออยู่กับการปั่นวิวให้กับน้องอุ๋งอิ๋งกับการชมวิวของอุ๋งอิ๋งนะครับ เตรียมเลยครับทุกคนนี่คือนี่คือผู้บริหารที่เขาเขาแบบเขาคิดเป็นเขาคิดได้ครับทุกคนกับการที่แบบว่าอาจทิ้งช่วงนะอย่างอย่างฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราได้ฟังเพลงอุ๋งอิ๋งแบบอิ่มเอมจิตใจมากๆ คือต้องบอกว่าในยุคนี้การทำเพลงการลงทุนไม่ใช่น้อยนะครับหลายแสนบาทมากๆ และพ่อโจทำเพื่อลูกสาวขนาดไหนในฤดูกาลที่แล้ว เราได้ฟังเพลงอุ๋งอิ๋งติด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 กันมาเยอะมากๆ และพอในช่วงหนึ่งพ่อโจหายไปช่วงหนึ่ง ให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยคิดถึงและทุกคนเชื่อเลยไหมครับว่า เนี่ยเพลงใหม่ที่จะออกมาเนี่ยเตรียมเลยนะครับว่าจะสิบล้านวิวไหมจะหนึ่งวันสองล้านสามล้านวิวไหมเพราะแฟนคลับคิดถึงครับนี่อิมคิดว่าเป็นเป็นเป็นทริคที่บอสโจเนี่ยคิดเอาไว้อย่างแน่นอนว่าคือให้แฟนคลับเนี่ยคิดถึงไปก่อนคิดถึงก่อนนะเพลงอุ๋งอิงเนี่ยอย่าเพิ่งปล่อยนะแล้วพอแฟนคลับเนี่ยหวนคิดถึงมากๆแล้วพ่อโจก็จะเตรียมปล่อยบึ้มเดียวในวันเปิดฤดูกาลนี่แหละครับทุกคนเตรียมเลยนะครับเตรียมรอฟังเพลงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเพลงใหม่กันเลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับพ่อโจ เตรียมวางงานเพลงใหม่ต้อนรับฤดูกาลใหม่งั้นก็แปลว่าเปิดฤดูกาลใหม่เราจะได้ดูโชว์ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแบบอลังการแบบสดใสกว่าเดิมแน่นอนครับทุกคนเนี่ยครับทุกคนพ่อโจเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ว่าโชว์ใหม่ด้านหน้าเวทีเนี่ยเราจะได้ดูแบบแน่นอนสำหรับโชว์ของอุ๋งอิงนะครับเรียกได้ว่าพ่อโจเนี่ยเตรียมทุ่มทุนเลยนะอันนี้เขาต้องบอกว่าทุ่มทุนเพื่อลูกสาวเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพลงประกอบละครคายอ้อประกอบภาพยนตร์คายอ้อนะครับแล้วก็ทั้งงาน หน้าเวทีอีกโอ้โห นะครับทุกคนนี่คือสิ่งที่พ่อเนาะทำเพื่อลูกจริงๆนะครับอย่างที่บอกว่า คือการถ่ายคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งของพ่อโจกับอุ๋งอิงเนี่ยเรามองว่าอันนั้นคือผลงานแล้วนะครับอันนั้นคือผลงานที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยได้ติดตามก็เลยแบบว่าเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะลืมลืมไปว่าไม่ค่อยมีเพลงอุ๋งอิงปล่อยออกมาคือเพราะเรานึกเสมอว่านั่นคือผลงานของพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงคือแบบเขาไม่เคยหายไปจากโซเชียลอะครับทุกคนนึกออกไหมเขาไม่เคยแบบว่าทิ้งให้แฟนคลับ เอฟ ซี เงียบเหงานะครับเขาจะถ่ายคอนเทนต์กับลูกสาวตลอดบอสโจก็จะถ่ายคอนเทนต์ตลกให้พวกเราได้ดูตลอดมันก็เลยรู้สึกว่า นั่นคือผลงานของพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงอะและยิ่งพ่อโจได้มีการโพสต์แบบนี้อีกนะครับยิ่งตอกย้ำว่าฤดูกาลหน้าคือคืนกำไรสู่ เอฟ ซี แฟนคลับจริงๆอะ นั่นก็คือการได้ดูโชว์ใหม่ของน้องอุ๋งอิงคือได้ดูโชว์ผลงานเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิงแล้วก็ภาพยนตร์ประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อและที่สำคัญเราเอ่อคิดถึงเพลงพ่อโจด้วยนะอยากให้พ่อโจออกเพลงใหม่แต่งใหม่ อยากคิดถึงเสียงร้องของพ่อโจเหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่น้องอุ๋งอิงเนาะอยากให้พ่อโจออกเพลงใหม่ออกมาเหมือนกันนะครับอย่าทิ้งช่วงให้แฟนๆคิดถึงนานนะสำหรับเพลงของพ่อโจเราก็ อยากฟังเสียงของบอสโจเหมือนกันและที่สำคัญเมื่อคืนนี้วินาทีที่พ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงออกมานะครับโอ้โหแฟนคลับคือลุกสะปรือขึ้นมาเต้นกระจุยกระจายครับทุกคนคือสองพ่อลูกคู่บุญเขาเอาอยู่จริงๆนะครับและอุ้มอิ่มดูงานมินิคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้เป็นเป็นครั้งแรกที่อุ้มอิ่มดูด้วยสนุกสุดเหวี่ยงมากๆพ่อโจคือ entertain คนดูคืออุ้มอิ่มแบบเนี่ยเสียงกรี๊ดตื่นมาปวดหัวเพราะว่าโดนพ่อโจอุ๋งอิงอ่ะเอาไปกินแล้วเมื่อคืนนี้นะครับคือเขาแบบโอ้โห entertain ได้อยู่มากๆนะครับทุกคนแล้วก็นี่คือสิ่งที่ พ่อทำเพื่อลูกจริงๆทุกคนเข้าไปอ่านนะที่แฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับแบ้น้อยสิเต้ยเสดิร์ดเร็วๆนี้พ่อโจเตรียมวางงานใหม่ต้อนรับฤดูกาลใหม่ใช้ไลกว่าเดิมทั้งงานเพลงด้านหน้าเวทีและเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อนะครับนอกจากอุ๋งอิ๋งจะได้รับบทเด่นในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนะครับน้องยังได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์อีกและทุกคนคิดดูสิว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์แล้วเราจะได้ฟังเสียงอุ๋งอิ๋งในโรงภาพยนตร์น่ะแล้วมันแบบ surround สุดๆไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ surround แบบคือเสียงมันแบบออกมาจากทุกทั่วสารทิศในโรงภาพยนตร์น่ะ โอ้ยอยากดูแล้วแล้วก็ฤดูกาลหน้าเนี่ยอุ้มอิ่มคือ เปิดฤดูกาลเนี่ยชวนชวนพี่กระติบไว้แล้วนะครับไปแน่นอนไปไปตกกันแน่นอนไปโดนพ่อโจอุ๋งอิ๋งตกแน่นอนนะครับทุกคนนะ มารอติดตามกันได้เลยแล้วก็ขอบคุณบอสโจนะครับที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่แหละคือคนเบื้องหลังจริงๆที่เขาทำเพื่อลูกสาวจริงๆอย่างอุ้มอิ้มข่าวกระแสเคยเคยคุยกับบอสโจเคยพูดคุยเนาะก่อนอุ๋งอิ๋งจะออกหอบฝันมาหลังฮ้านบอสโจแทบไม่ได้นอนเลยนะครับคิดว่ายังไงลูกสาวคนนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยจะต่อยอดให้เปรี้ยงดังทั่วโลกคือบอสโจเขาคิดถึงขนาดนั้นเขาคิดไปได้ไกล มากๆนะครับเขาคิดไปได้ไกลมากๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คนนี้คือความภูมิใจของพ่อโจแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับและฤดูกาลหน้าเตรียมเลยนะครับผลงานอุ๋งอิ๋งโดดเด่นแน่นอนแล้วพ่อโจทำออกมาทำถึงแน่นอนนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ส่งกำลังใจให้พ่อโจเยอะๆคือเขาไม่ต้องพูดว่ารักอุ๋งอิ๋งทุกวันแต่สิ่งที่เขาทำนี้คือรักสุดหัวใจครับทุกคนสำหรับพ่อโจที่ทำเพื่อลูกสาวคนนี้นะครับนั่นก็คือผลงานแบบที่ ทำออกมาแบบว่าติดติดติดกันจริงๆอะนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยคือปวดหัวมากวันนี้อาจจะพูดแบบเบลอๆหน่อยนะครับทุกคนแต่ว่าก็เต็มที่นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยครับรักทุกคนครับ